สวัสดีครับนี่ครับทีมงานนำทิพย์เจริญศักดิ์จึกครับ ตอนนี้มาหอดบ่อแล้วครับ นี่นะครับบ่อดิน นั่น นี่ครับงาน เพิ่งง่ายมากเมื่อกี้นี้ครับเป็นเริ่มแบ่งเงินกันครับ นี่แต่ขาดคนนับอยู่เด้อครับเด้อ ขาดแต่ผู้นับครับ
เดี๋ยวซุ่มน้ำเงินสิหลงอย่าเพิ่งเว้า
นี่ครับ
นับเงินครับนี่
เป็นนางถาวเงินครับ
นับตึกละพันเนาะ
ขาดแต่แม่บ้านเนี่ยขาดแต่แม่
แต่แม่บ้านแม่ครัวครับบ่มีคนเฮ็ดแนวกินครับกับข้าวกับน้ำ เรียบเราก็โสดอยู่เด้อนี่เด้อ เพิ่มแม่โคครับแม่โคแล้วครับแม่โคครับ รถจอดทุนทิศทางครับมื้อนี้นี่นะครับมาปรับหน้าทงนี้แล้วครับ ห้อยดิน น้ำทิพย์เจริญศักดิ์จึก หัวใจครับ
พ่อ
บัวครับ
นี่เด้อพ่อทุน22,005 บาท 2,005 บาทจังเอา
บนปิวไปน้ำล่มบ่
20,000 กว่า
ว้ายมันอยู่ข้างหลังเนาะไม่ได้เดี๋ยวเห็น ยังทีเดียวเห็นอยู่บ่ ฟ้ากระติกน้ำ
ดอกหน้าครับมันสูงครับ ถอยลงไปหุ่นครับ ทั้งมันต่ำ
ฝา
จังแลนบ่แห้งปานใดนะ
โอ้ยบ่แห้งกับผิวเด้อ
อยากแต่ทางเขามันโคกลำวะ หลุมมันไหล
โอ้ยนี่หน่อยนึงว่า ก็มองสะพานน้อยนั่น
โอนเอ็นโอนเอ็นมา ที่แรกแล่นขามทางมาที่เขามาบันสว่างไว้ทุ่น บ่มั่นใจไว้จอดถามคนถามคนเนาะคนกระโมจากข้างอีกที่โทษถามมาเกม มาเกมเลี้ยวขวาปั๊บรถม้วนรถเลยซุ่มนี่ก็ได้
ว่า
มันยังแดนน้ำ
โคกรามมาทีเดียวน้ำพนังสิลงไปสักบ้านกุดโหลบ่แม่นหรอกว่าไกลว่า จังได๋ก็สิไปแม่งทางนี้ล่ะวะ
บัดที่นี่ เสียหน้าไหม กูจำได้อยู่ไล่ละเอียดน้ำมันนะ
ไว้น้องยางตลาด
สอง
รถมา
อันเยโอสามบ่
เออ
สามถัง อันลูกสีสองบ่
สอง
ลูกสีสอง
เป็นห้า หก
ตีเครื่อง ตีเครื่อง
ตีเครื่อง
คนบ่เต็มบาท
หกก็อย่ารอด
ตีมากมาเต็ม
แปดเล่
ไม่เล่สองบ่
เริ่มหักค่าน้ำมันกันนะครับนี่
กำลังเสล
กูสิบอกเขียนแนวนี้ไหมเขียนเป็นซื่อเป็นซื่อเรียกเป็นแถวอะไรก็มาเขียนอันมองอันนี้ห่างๆกันเนี่ยมึงไปเขียนแนวนั้นมึงก็
เดี๋ยวคอยเข้าใจเขาอยู่
มึงเข้าใจแต่ว่าก็เอาไว้ผู้อื่นเบิ่งนำบ่ได้เขียนให้เจ้าของเข้าใจเขียนไหม
ไม่เล่ไปเอารถไปยูทูบมาโทรหา
เขียนไล่ซื้อเรียงลงไปแล้วก็จะมาเขียนอันนี้ทั้งนอกไหม
นี่ จะสร้างแล้วแล้ว มาเช่า
นี่ครับโทรหาแล้วเหรอวะ
เขียนให้ผู้อื่นเข้าใจนำมันเขียนแต่เจ้าของเข้าใจ
นี่เห็นบ่
ฮะ
วันนี้สิลงจำนวนไหนมา
ลูกน้องไงกำป๋ารถไว้แล้ว
นี่ ราคา โอ้นี่สามถังนี่
แม่น เขียน
สีสองนี่ อีกเครื่องหนึงนี่
ที่ว่าเครื่องหนึง
360 บาทนี่นี่ ได้ดีกว่าหมู เล่นี่สองนี่ สองถังนี่ มันสองครึ่ง เอามันไล่เป็นตัวเงินเด้อ
เดี๋ยว
ถังนี้
หลอดพอหลอด
หลอดอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่ง สามห้าเจ็ดแปดอันนี้
แปดเครื่อง
อันซุ่มนี่ บัตรที่นี่
716 บาท
อันนี้716 บาททั้งพอหลอดนั่น บัตรที่พอเลยสองถังมันว่ากับ
อืม
716
ล็อกไว้ครับ
716 1,432อันสองถังกับแขนคือกันนั่น1,400คือกัน อันที่สามถังกับเจ็ด อ๋อใช่นะ
37
716คูณสาม
30
2148นั่นละบาทนี่ บอกแม่กี้มาให้กูติดอยู่36แม่นบ่ ติดอยู่36มึงต้องเอาเงิน
หนักหลายน้องเงินน้องค
มึงทอดไม่กูเศร้าบาท
เอามา เดี๋ยวไปยุ่งกูนี่ละมึง
บอกใส่เราเขาไว้ดูที่ น้ากู น้ากู
จังเอา20 บาท เข้าใจเนาะ
เออ
คือหักแล้ว
กูไล่แต่มึง
เอามา
แต่มึงบอกกันมา
มึงว่าหักแล้วคุณพี่
เอาอันนี้แล้วแล้ว บาทนี้ คนเอาสุดท้ายหมู่ดอก
ผมจะของ เอาต้นไม้
ผู้ใด
ราคาเงินหมดที่นี่ หารราคาเงินก่อน
หนูบ่ไหลยังข้างคุณนี่กัน
ข้างรถไหม
โอ้ก็ยังว่าเที่ยวละ40 บาท
แต่เงี้ยมันไม่อยู่หรอนี่
โอ้ยมึงมีเว้ย
ไอ้ทัก
อืม
78
อืม
เอา78คูณ40กูสว่างตือเราอยู่นี่
เขียนไว้ดีก่อนก็ได้
กินไม่ไรเรา
บ่ได้กินไรหรอกเนี่ยก็กินเหล้าบ่ปวดหัวครับกินเงินเลย
ใช่ยังไงนี่
มันผิดนม เนาะที่
70เท่าไหร่ก็
78
นมกล่องมันคือนมจากเต้าเลย
3120
ขึ้นพ่อมานอนบอนว่าขึ้นนี่ เขาพากันไปซื้อก้อยเด็ก
97
97
คูณ40
ซื้อไปเลยอี
3
ไปซื้อก้อยเด็กเนี่ย
มีไฟมาต่อยาเนี่ย
ไก่เนาะ บ่
แม็กกี้107แม่งนางไปนางมากูหอน
คูณ4280
จำโคตรหินไว้ให้จักคนเด้อ
ฮะ71
ใส่ทางลงผม
อ้าหินอยู่ไสดอก
นี่เด้อนั่นหมองโน้น
รุ่นพระล้านคุณหินหนาอยู่เบิ่ง
นั่นนั่นของคุณ
ก็ถ้าบ่คูณ
2840
ได้เยอะตัว
มันเป็นดินดากเลย
พี่บ่า116
116
คูณ40
4640
ซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละ
123
จังได๋ไม่ได้เทื่อ
เอาซ้ำนี่ล่ะพ่อใหญ่ลอกเลย
4920
หรือไงกำสิเกากองไว้ก็ได้ย่ามตักขึ้นตักขึ้นรถซ้ำเขาเจ้าเกียร์ขึ้น ยังไง
ไปแล้วก็หิวเขาเนาะ
เพราะมันเกียนนะ แต่ว่าพวก
ครับ 49เท่าใดเก็บ
4920
ครับ ลงโตแล้ว ตำบ้านอะ ตำบ้านรู้จักแล้วมันขาดว่าซั่นโอ้ปากกาก็บ่ออกไฟมีปากกาเนี่ย12 บาท12โอ้ปากกากอะไร
ตรงนี้ก็ลืม
ไอ้ติ๊กไฟมีปากกาเนี่ย
นี่ล่ะ
มีปากกาป่ะครับ
โอ้ยถ่าย YouTube เนี่ยได้บ่พากไปนำเนี่ยเขาเจ้ามันสิรู้เรื่องเนาะ
นี่ผู้อื่นเบ้า
โอ้ย
เจ้าสู้ดีกัน
ยูทูบคือ
เอา60โอ้พระเอกได้หลายกูเลยเงินพันหก
บัดผู้ดีค่าเรา
ค่าเราโอ้โห
โอ้ได้เงิน2,000แม่งเดี๋ยวมันไปหาพันเองเขาว่า2,000
กำไร3,000หมดต้น
สองเลยก่อน
2440
เอาบวก
นะครับแมคโครเพิ่นก็ดีเฮ็ดงานแล้วเพิ่น นี่นะปรับพื้นนะครับนี่ได้ซ้ำนี่แล้วครับ เพิ่นก็บ่เฮ็ดดีปานใดปีหน้าก็มาเฮ็ดดีครับ ก็สิบ่เฮ็ดดีปานใดนะ สิได้มาเฮ็ดปีหน้าอีกอยู่ครับ นะครับ บ้านเขาบ่ได้ดอก เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้ว รถไถก็เตรียมเดินเตรียมปั๊บแล้วครับรถไถ เคลียร์เงินก็เรียบร้อยแล้วครับบัดลงตัวกันแล้ว สิไปเฮ็ดงานนะครับบัด คุณครับเอาไปเทคุณปั๊บที่หน้า ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้ำทิพย์เจริญศักดิ์จึกครับ ขอบคุณครับ